เรื่องราวที่จะนำมาเล่านี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองเมื่อประมาณปี 2541 ขณะนั้นผมอายุได้ 17 ปี แล้วก็เพิ่งจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยปีที่ 1 ครับ จากที่ไม่เคยต้องไปเรียนเอง เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่คอยรับส่งตลอด ก็ต้องดิ้นรนไปเรียนเอง เพราะมหาวิทยาลัยอยู่นอกตัวเมือง ผมเลยต้องใช้บริการรถสองแถวเพื่อเข้าออกซอยในหมู่บ้าน ซึ่งท่ารถสองแถวนี้ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดแห่งหนึ่ง และเหตุการณ์ทั้งหมด ก็ได้เกิดขึ้นที่วัดแห่งนี้ หลังจากเปิดเทอมมาได้สักระยะหนึ่ง ผมก็เริ่มคุ้นเคยกับการนั่งรถสองแถวที่ป้ายหน้าวัดแห่งนี้ จำได้ว่าเย็นวันนั้นผมนั่งรถเมล์มาถึงคิวรถแห่งนี้ประมาณ6 โมงเย็น เวลานั้นถึงจะเป็นเวลากลางวันแสกๆก็จริง แต่บรรยากาศมันกลับดูอึมครึมแปลกๆ ผมเดินมุ่งหน้าไปที่รถสองแถวเพื่อที่จะขึ้นรถกลับบ้านตามปกติ ขณะที่เดินผ่านไปบริเวณหน้าวัดที่จะไปขึ้นรถ ผมก็เห็นเด็กคนหนึ่งอายุประมาณ 8-9 ขวบ ตัดผมหน้าม้า ใส่ชุดนักเรียน ยืนร้องไห้เป็นวักเป็นเวรอยู่ใกล้ๆ ด้วยความที่เห็นเด็กร้องไห้อยู่ ตอนเดินผ่านมา ผมจึงถามว่า น้อง ร้องไห้ทำไม หลงทางหรือเปล่า พอผมพูดจบ เด็กคนนั้นก็เอื้อมมือหนึ่งมาคว้ามือผมแล้วบีบไว้แน่น เหมือนกลัวว่าผมจะเดินหนีไป แต่ก็ยังไม่ยอมพูดอะไรนะครับ เอาแต่ยืนร้องไห้อยู่อย่างนั้น ผมก็เลยถามย้ำไปอีกครั้งว่า บ้านน้องอยู่ไหน อยู่แถวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวพี่ไปส่ง น้องคนนั้นก็ไม่ยอมตอบอะไร ได้แต่กำมือผมไว้แน่น เอาแต่ร้องไห้อย่างเดียว ผมก็เกือบจะพาไปหาน้าๆตรงคิวรถอยู่แล้ว แต่ทันใดนั้น เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ได้ชี้มือข้ามศีรษะตัวเองไปทางบริเวณวัด เหมือนจะเป็นการตอบคำถามของผมว่า บ้านเขาอยู่แถวนั้น ผมมองดูนาฬิกา ตอนนั้นราวๆ6 โมงกว่า ผมกลัวว่ามันจะมืดเสียก่อน ก็เลยตัดสินใจจูงมือน้องเข้าไปในวัด เพื่อจะสามารถเดินทะลุผ่านไปได้ พอเดินผ่านซุ้มประตูวัดเข้าไป ผมก็เห็นศาลาวัดทางขวามือ ไม่ไกลนักจากซุ้มประตูทางเข้า ที่ศาลานั้นมีคนนั่งกันอยู่ประมาณ 6-7 คน พอเข้าไปใกล้ๆ ผมก็เห็นว่า คนเหล่านั้นเป็นคนเฒ่าคนแก่ทั้งหมด อายุน่าจะ 70-80 ปีกันแล้วทุกคน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง คุณตาคุณยายเหล่านั้นแต่งตัวแบบคนแก่โบราณ ผู้หญิงใส่ผ้าถุง เสื้อคอกระเช้า ตัดผมทรงดอกกระทุ่ม พวกเขากำลังนั่งคุยกันอยู่ บนแคร่ไม้ไผ่ บางคนก็นั่งกินหมากไปด้วย ทุกคนคุยกันเสียงดัง ดูเฮฮามีความสุข พอผมเดินเข้าไปใกล้ศาลา ผมก็ได้ส่งเสียงถามออกไปว่า คุณตาคุณยายครับ รู้จักบ้านน้องคนนี้ไหมครับ ผมเห็นเขายืนร้องไห้อยู่หน้าวัด ถามอะไรก็ไม่ยอมตอบครับ แต่สิ่งที่ผมพูดออกไป กลับไม่มีใครสนใจเลย ทุกคนยังคงตั้งหน้าตั้งตาคุยกันอย่างสนุกสนาน ผมจึงเรียกและถามย้ำไปอีกครั้ง คุณยาย รู้จักน้องคนนี้ไหม เห็นเขาชี้มาว่าบ้านเขาอยู่แถวนี้นะครับ พอได้ยินผมถามอีกรอบ คุณยายท่านหนึ่งในกลุ่ม ก็ได้หยุดคุย แล้วหันมาทางผม แล้วก็พูดออกมาประโยคหนึ่ง เขาอยู่ที่นี่แหละ ไอ้หนูเอ้ย พอคุณยายพูดจบ ทุกคนในศาลาก็พากันหัวเราะเสียงดังลั่น มันเป็นเสียงหัวเราะที่ดูเยือกเย็น อย่างบอกไม่ถูก ทันใดนั้นเอง ผมรู้สึกเหมือนหน้ามืด แล้วก็เข่าทรุดลงไป คล้ายๆจะเป็นลม พอทุกอย่างวูบลง นานเท่าไหร่ก็ไม่สามารถทราบได้ ผมได้ยินเสียงเรียกดังแว่วๆมา น้อง น้อง เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สบายเหรอ จะไปหาหมอไหม ผมลืมตาขึ้นมา ก็เห็นน้าผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆ หน้าตาดูตื่นตกใจ ตอนนั้นผมยังมึนๆงงๆอยู่ครับ รู้สึกเจ็บที่หัวเข่า เห็นว่ามันถลอกปอกเปิก แต่ก็ดูคงไม่น่าจะเป็นอะไรมาก ก็เลยบอกน้าคนนั้นไปว่า ผมไม่เป็นอะไรครับ แล้วก็เล่าให้น้าเขาฟัง ว่าผมกำลังจะพาน้องผู้หญิงคนนั้นไปส่งบ้าน น้าคนนั้นก็ถามว่า แล้วน้องเขาไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้ยังเดินจูงมือกันอยู่เลยครับ ผมยังถามคุณยายอยู่เลยว่าบ้านน้องเขาอยู่ไหน พูดยังไม่ทันจบประโยค ผมก็หันไปทางศาลาที่อยู่ข้างๆ แต่ภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็คือศาลานั้นว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแม้แต่คนเดียว ไม่มีแม้กระทั่งแคร่ไม้ไผ่ที่ผมเห็นคุณยายนั่งกันอยู่เมื่อสักครู่นี้ ผมงงมาก ผมก็บอกน้าไปว่าเมื่อกี้ยังมีคนนั่งอยู่เต็มเลย และผมก็ต้องตกใจไปมากกว่านั้น เมื่อน้าเขาบอกมาว่า น้าขายของอยู่ตรงนี้ ก็เห็นหนูเดินมาคนเดียว แล้วก็ล้มลงไป น้าก็เลยวิ่งมาดู ผมจนปัญญาจะโต้แย้ง เพราะมองไปรอบตัว ก็ไม่มีใครเลยจริงๆ ผมก็เลยได้แต่ขอบคุณน้าเขา และบอกเขาว่า ผมไม่เป็นไรแล้วครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับผม เวลานี้โพเพจวนจะค่ำ ผมเดินกลับออกมาจากวัด แล้วผมก็ต้องเดินผ่านช่องที่เขาใช้เก็บกระดูกคนตาย ที่มีพวกรูปภาพติดไว้ จุดนี้ทำให้ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะผมดันเหลือบไปเห็นรูปคุณยาย เป็นคนเดียวกับที่ผมเห็นนั่งอยู่บนศาลา คุณยายที่บอกว่าบ้านเขาอยู่ที่นี่แหละ และที่ทำให้ผมช็อกไปยิ่งกว่านั้นก็คือ ข้างๆช่องเก็บกระดูกของคุณยาย มีรูปเด็กผู้หญิงคนนั้นติดอยู่ ผมรีบเดินจ้ำอ้าวกลับไปที่คิวรถโดยเร็วที่สุด คงไม่ต้องอยู่ดูต่อแล้วล่ะครับ ว่าช่องเก็บกระดูกที่เหลือ จะเป็นช่องของคนที่ผมเห็นอยู่บนศาลาหรือเปล่า เรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับ